ได้ on แล้วเป็นยังไงบ้างความตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริงๆ
เอาแน่
ใช่ครับ เพราะว่าเราได้ดูพร้อมกันวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินพร้อมกับทุกคนเลย พวกเราก็ตื่นเต้นมาก แล้ววันนี้คือเพิ่งรีถ่าย reaction ตัว โอ เอส ที ที่ปรางทิพย์ร้องเพลงอสงไขย
ครับ
ลงในช่อง idol factory ครับลงแล้วตอนนี้ไปติดตามดูได้
อืม
teaser ออกมา โอ้โห มันจะไม่มีฉากอะไรมันแบบฟินขนาดนั้นเลยสำหรับคู่เรา อันนี้แค่เป็นการเรียกน้ำย่อยใช่ไหม
ก็มีบ้างแบบฉากฟินๆฉากเขินๆก็มีให้ได้ดูนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็ต้องรอไปดูวันที่เจ็ดนี้พร้อมกัน
ไม่งั้นอยากให้บิลลี่กับเบ้บ spoil ว่าระหว่างเวอร์ชันกับปกติกับเวอร์ชัน uncut มันแตกต่างกันเยอะแค่ไหน
เอาจริงพวกเราก็ยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นแต่บอกบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องราวเนี่ย
เออ
ถ้าสมมุติว่าจะต้องดูให้มันครบถ้วนจริงๆเนี่ย มันก็ต้องเป็นเวอร์ชัน uncut อยู่แล้ว แต่สำหรับเวอร์ชันที่แบบว่าอ่าลงในทางช่อง
ต้อง
Workpoint อย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ก็เป็นก็ก็ดูอะไรที่เป็นเป็นอะไรที่มันแบบเพลิดเพลินได้เหมือนกัน
อ่าเออ
ใช่ใช่สนุกด้วยเหมือนกัน แต่ว่า
ใช่ครับ
uncut จะลงแค่เฉพาะไอซีอย่างเดียวครับผม
อ่ะ
เสียตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมาก
ทำไมยังไง
เพราะว่า ตอนเราถ่ายไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าอันที่ uncut อ่ะ มันจะเยอะมาก
อ่ะ
มันจะเยอะมากใช่แล้ว
ใช่
แสดงว่าตอนถ่ายทำมันมีฟุตเหลือ
บอก เรียกว่ามันมัน เข้มข้นดีกว่า มันเข้มข้นในแต่ละซีนที่ถ่ายไป
เออ
ครับผม
ครับใช่
อ่าอ่ะเบ้บเป็นไงมันมันแค่ไหนมันสามารถขยายได้อีกไหม ที่ถ่ายไปอ่ะ
มันจะขยายไปไหนอีกครับ เนี่ยแหละเราก็ต้องมาดูอันที่เรามีอยู่ก่อน ส่วน อันที่ถามนี่หมายถึง Special อี พี หรือเปล่าหลอกถาม Special อี พี หรือเปล่า
Special อี พี เหรอ
<laughs>
Special อี พี อ่ะ
มีมีมีแน่นอนครับ Special อี พี
คิดว่าเราอ่ะ
คือตอนเนี้ย เสียงสู้กันมากเลย
อ่ะ คิดว่าเราจะกลับมาสร้างตำนานรักษาแชมป์ของเราไว้ไหม
อุ้ยแชมป์อะไร
เพราะว่าลางสังหรณ์เราก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะ
โอ้
แชมป์ด้วยเหรอ มีแชมป์ด้วยเหรอ ไม่คือว่าเอ่อเรียกว่า Idol Factory ก็จะ เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ของ Idol Factory ในครั้งนี้ผมก็รู้สึกว่าเอ่อทุกฝ่ายหรือว่าบริษัทอะตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มาเพื่อให้ตอบแทนแฟนคลับ
ใช
แล้วก็รวมถึงแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นหลักอยู่แล้วในการที่จะทำต่อเนื่องครับก็
่
เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมเป็นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอย่างเดียวก็มีรำภูษาใช่มีดนตรีไทย
ครับผม โอ้ถ้าถ้าเป็นคำถามว่ากลับมาทวงแชมป์หรือเปล่าเนี่ย เราขอตอบว่าเราตั้งใจทำงานดีกว่า
ใช่
ไม่ต่างจากเดิมเลยครับ
เออ นี่เห็นเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นป่ะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อใช่ครับไปไป fan meet ที่ญี่ปุ่นมาครับ ไปโอซาก้ามา
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
น่ารัก
อากาศกำลังดีเลย ตอนนั้นอากาศกำลังแบบสบายเลย ไม่ร้อนไม่หนาว
เราไปประมาณห้าห้าหกวันมั้ง
ประมาณนั้น
ห้าวันแต่ว่าโชว์โชว์วันแรกๆใช่ก็ดีใจครับที่ได้ไปหาแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเพราะว่าเราไปตอนเอ่อจบซีรีส์ครั้งนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปเลย ก็ดีใจครับคิดถึงคิดถึงแม่ๆชาวญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ
อ่ะพี่แอฟฝากอาทิตย์หน้าจะได้เห็นแล้วมีทั้งหมดกี่ อี พี ล้างตารอ
ทั้งหมด
ครับผมมีมีทั้งหมด สิบเอ็ด อี พี ครับ รวม อี พี Special อีกหนึ่ง ก็นี่แหละครับ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ทุกคนจะได้รับชมพร้อมกันนะครับ ทางช่อง Workpoint แล้วก็สามารถรับชมแบบ uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน ไอ ซี อี นะ
ใช่ว่าถ้าอยากดูพร้อมกับพวกเรานะครับผมยังมีเปิดขายบัตรอยู่นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับดูได้ทางเว็บได้เลยครับที่เมเจอร์และโยธินครับมาดูพร้อมกับพวกเรานะครับตัดสินขายแล้วก็ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันครับ
โอเคครับขอบคุณครับเสิร์ฟครับ พี่แม่กล้องพี่ลูก